ดวงของชาว ราศีกุมภ์ ดวงราชาลาภมหาเศรษฐี ท่านอาจจะได้ลาภทรัพย์โชคใหญ่แบบกระทันหันปัจจุบันทันด่วนนะครับดวงชาวราศีกุมภ์นะครับเป็นดวงเกณฑ์อาจจะได้ลาภทรัพย์โชคใหญ่นะครับมีเกณฑ์สมหวังในเรื่องของการเงินที่ลุ้นรอคอยเอาไว้นะครับใครที่คิดจะขายที่ขายบ้านทำนายว่าจะสมหวังประสบความสำเร็จนะครับใครที่คิดจะซื้อที่ซื้อบ้านซื้อรถทำนายว่าท่านก็จะสมหวังประสบความสำเร็จนะครับใครที่รอคอยลุ้นรอคอยเรื่องของการเงินลาภใหญ่อะไรต่างๆทำนายว่าท่านก็จะมีข่าวดีมีเกณฑ์ที่จะได้ลาภทรัพย์ก้อนใหญ่ในไม่ช้านี้นะครับอาจจะเป็นลาภทรัพย์ก้อนใหญ่ที่กระทันหันปัจจุบันทันด่วน ใครที่คาดหวังเรื่องของการเงินที่เป็นเงินก้อนใหญ่ๆนะครับหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้าน ท่านก็มีเกณฑ์ที่จะได้สูงมากนะครับธุรกิจการเงินต่างๆนะครับถ้าท่านจะไปเสนอราคากับลูกค้าของท่านเนี่ย ทำนายว่า ท่านก็จะเสนอราคาผ่านนะครับใครที่ทำงานด้านการประมูลนะครับ งานด้านที่จะต้องไปเสนอราคาต่างๆอันนี้ถือว่าจะประสบความสำเร็จนะครับนะ ใครที่คาดหวังรอคอยนะครับเรื่องของการเงินลาภใหญ่ต่างๆทำนายว่าท่านก็จะได้แบบ ลาภใหญ่ที่แบบค่อนข้างที่จะใหญ่มากเลยนะครับเพราะว่าจะสั่นขึ้นแบบนี้นะฮะ ท่านอาจจะได้ลาภใหญ่อาจจะได้เป็นเศรษฐีหลักล้านหลักสิบล้านแบบไม่รู้ตัวเลยก็เป็นได้นะครับนะโดยนี้นะครับไม่แน่ท่านก็จะได้โชคใหญ่ อาจจะได้รางวัลที่1ก็เป็นได้นะครับ สวัสดีครับในคลิปนี้อาจารย์ก็จะมาทำนายดวงชะตา โชคลาภการเงินให้กับชาวราศีกุมภ์ในช่วงวันที่ 1-15 มิถุนายน 2568 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าชาวราศีกุมภ์ท่านจะมีรายได้การเงินเข้ามาเยอะหรือไม่ ท่านจะมีโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโต มีเกณฑ์ได้ อาจจะได้ลาภทรัพย์โชคใหญ่หลักล้านหลักสิบล้านกันหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ การทำนายดวงชะตาในครั้งนี้เป็นการทำนายแบบกว้างๆหากคลาดเคลื่อนประการใด ก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้นะครับ การดูดวง เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ดวงของชาวราศีกุมนะครับ วันนี้นะครับอาจารย์เปิดไพ่มานะครับก็มีไพ่ที่เรียกว่า เด่นในเรื่องของลาภทรัพย์โชคใหญ่ขึ้นมา หลายใบเลยทีเดียวนะครับนะแล้วก็เป็นไพ่ที่ค่อนข้างที่จะ เสริมลาภใหญ่นะครับเสริมโชคใหญ่ด้วยนะครับ เรามาดูกันที่ไพ่เด่นใบแรกวันนี้นะครับนะไพ่เด่นใบแรกนะครับวันนี้อาจารย์จะให้ดูที่ตำแหน่งที่4ก่อนนะฮะ ตำแหน่งที่4นะครับวันนี้เป็นพื้นฐานดวงนะครับของชาวราศีกุม นะครับเป็นไพ่ The Sun ไพ่ The Sun นะครับ ความหมายของไพ่ หมายถึง ความสำเร็จสมหวัง ในสิ่งที่ตั้งใจเอาไว้นะครับนะฮะ ชาวราศีกุมท่านใดนะครับที่คาดหวังในเรื่องของการเงินอะไรใดๆอยู่ก็ตาม ทำนายว่า ท่านจะสมหวังประสบความสำเร็จนะครับไม่ว่าจะเป็นการเงินที่มาจากการค้าขายนะครับนะใครค้าขายอยู่ก็ทำนายว่าท่านก็จะค้าขายดีการเงินเข้าดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการเงินที่มาจากการงานนะครับท่านก็จะได้เงินพิเศษต่างๆหรืออาจจะได้เงินเดือนขึ้นนะครับสำหรับชาวราศีกุมที่ทำงานเป็นพนักงานประจำนะฮะหรือว่าเป็นข้าราชการ นะ โดยนี้นะครับท่านก็มีเกณฑ์อาจจะสมหวังเรื่องของโชคลาภลาภลอยโชคใหญ่ นะ ใครที่คาดหวังเรื่องของลาภลอยโชคลาภต่างๆ ท่านก็มีเกณฑ์ที่อาจจะได้โดยเฉพาะใครที่ คาดหวังเรื่องของการเงินที่เป็นหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านไม่แน่ท่านก็มีเกณฑ์อาจจะได้นะครับถ้าแบบนี้นะใครที่ คิดจะขายที่ขายบ้านนะครับหรือว่ารอเงินก้อนใดๆอยู่เนี่ย ทำนายว่าท่านก็จะได้อาจจะได้นะครับในไม่ช้านี้อาจจะได้ในไม่ช้านี้นะครับนะฮะ ใครที่คิดจะขายที่ขายบ้านซื้อที่ซื้อบ้านมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จสูงมากเลยนะครับนะ ท่านอาจจะได้โชคลาภจากคนใกล้ชิดของท่านอันนี้ นะครับ ไพ่เดอะซันขึ้นนะครับหมายถึงการมีชื่อเสียง นะ การมีชื่อเสียงในงานของท่านนะครับ ไม่ว่าท่านจะทำงานทำอาชีพอะไรอยู่ทำนายว่าท่านก็จะมีชื่อเสียงนะครับนะ มีคนไปบอกปากต่อปากโดยเฉพาะ ชาวราศีกุมนะครับที่ ทำงานด้านที่เป็นธุรกิจส่วนตัวหรือว่าเป็นงานฟรีแลนซ์หรือว่าทำการค้าขายต่างๆนะครับท่านก็จะมีลูกค้านะครับ ไปบอกปากต่อปากนะครับให้มาซื้อมาหามา ทำธุรกิจกับท่านนะครับมาใช้บริการกับท่าน นะ งานด้านการที่เกี่ยวกับเรื่องของต้องไปออกสื่อโซเชียลนะครับนะออกสื่อต่างๆนะครับ ทำนายว่าท่านจะมีชื่อเสียงโด่งดังไกลไปทุกสารทิศนะครับเรียกว่า ชื่อเสียงนี่จะปังมากนะครับใครทำงานด้านนี้นะงานด้านการแสดงนะครับงานด้านการร้องเพลงการเล่นดนตรีหรือว่างานที่ต้องไปออกสื่อโซเชียลต่างๆงานด้านที่ไปเป็นอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆนะครับถือว่าท่านจะมีชื่อเสียงมากนะอันนี้ ไพ่เด่นใบต่อไปนะครับเป็นไพ่ ตำแหน่งที่1นะครับเป็นไพ่ เด็กถือไม้เท้านะครับ ไพ่เด็กถือไม้เท้าอันนี้นะครับตรงนี้เขาเรียกว่าข่าวดีมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีนะครับเป็นที่ความหมายของไพ่นะครับ มีดวงได้ข่าวดีเรื่องของการเงินที่ท่านรอคอยที่ท่านหวังเอาไว้นะครับ ตรงนี้นะครับถ้าชาวราศีกุมท่านใดเนี่ยคาดหวังเรื่องของการเงินก้อนๆเงินก้อนใหญ่ๆต่างๆอาจารย์ทำนายว่าท่านก็มีเกณฑ์อาจจะได้ในไม่ช้านี้นะครับโดยเฉพาะเรื่องของลาภลอยโชคใหญ่นะครับโชคลาภทรัพย์ก้อนใหญ่ต่างๆ ท่านมีเกณฑ์ที่จะได้สูงมากนะครับอย่างที่อาจารย์บอกไว้นะครับใครที่คาดหวังเรื่องของการเงินที่เป็นหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านหรืออาจจะมากกว่านั้นถ้าท่านมีช่องทางที่มากกว่านั้นนะครับ ท่านก็มีเกณฑ์ที่อาจจะได้ ทั้งหมดนี้นะครับถือว่า เป็นดวงที่ มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จอาจจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ลุ้นรอคอยเอาไว้นะครับนะการลุ้นรอคอยเรื่องของการเงินต่างๆท่านอาจจะสมหวังประสบความสำเร็จนะครับนะฮะ ดวงแบบนี้นะครับไม่แน่นะครับชาวราศีกุม ท่านก็จะได้โชคใหญ่ อาจจะได้รางวัลที่1ก็ได้นะครับนะแบบนี้นะฮะ แล้วก็ถ้า มีดวงไพ่ที่เป็นเด็กถือไม้เท้าขึ้นแบบนี้นะครับ เรียกว่าอาจจะเป็นลาภทรัพย์ ก้อนใหญ่ที่มาแบบ กระทันหันไม่ทันตั้งตัวอะไรแบบนี้ได้เลยนะฮะ ไม่แน่นะครับชาวราศีกุม ท่านก็จะได้เป็นเศรษฐีลาภใหญ่อาจจะได้เป็นเศรษฐีหลักสิบล้านแบบไม่ทันตั้งตัวก็เป็นได้นะครับแบบนี้ มาดูกันที่ไพ่เด่นใบต่อไปนะครับ ก็จะเป็นไพ่7ไม้เท้านะครับ ไพ่7ไม้เท้านะครับ มันจะหมายถึงงานด้านที่เกี่ยวกับการประมูลงานต่างๆนะครับหรือว่าการไปเสนอราคางานต่างๆชาวราศีกุมท่านใดที่จะต้องไปพูดคุยเจรจากับลูกค้าของท่านนะครับนะไปเสนอราคาต่างๆนะฮะทำนายว่าท่านจะสมหวังประสบความสำเร็จ นะครับ ใครที่ทำงานด้านการประมูลนะไม่ว่าจะประมูลอะไรก็ตามนะครับท่านจะมีกำไรดีนะประมูลได้งานนะฮะได้งานที่ท่านไปประมูลนะครับ ใครที่ทำธุรกิจอะไรอยู่ถ้าท่านจะไปทำโปรโมชั่นอะไรต่างๆนะครับนะ ตรงนี้ถือว่าท่านจะมีลูกค้าเข้ามาเยอะมากนะครับแผนการตลาดของท่านเนี่ยจะประสบความสำเร็จ งานด้านการพูดงานด้านการสอนนะครับงานด้านการเป็นครูอาจารย์นะครับทำนายว่าท่านจะประสบความสำเร็จนะครับใครที่จะไปสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งต่างๆนะครับนะในงานด้านการเป็นครูอาจารย์ต่างๆท่านก็มีเกณฑ์ที่อาจจะสอบได้นะมีเกณฑ์การที่อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้เงินเดือนขึ้นนะครับ ใครที่เป็นนักพูดเป็นวิทยากรเป็นอินฟลูเอนเซอร์อันนี้ถือว่าท่านจะมีชื่อเสียงมากนะครับนะการเงินท่านก็จะดีนะมีงานเข้ามาเยอะเลยนะครับแบบนี้ ไพ่เด่นใบต่อไปนะครับเป็นไพ่8ไม้เท้านะครับ ไพ่8ไม้เท้านะครับถือว่าเป็นดวงการเงินที่มาแบบหลายๆทาง นะครับ ชาวราศีกุมท่านใดที่ทำงานแบบหลายๆด้านเนี่ย อาจารย์ทำนายว่าท่านก็จะ มีการเงินเข้ามาครบทุกด้านเลยนะครับใครที่ทำงานประจำ นะฮะ แล้วก็มีงานเสริมต่างๆเนี่ย อันนี้จะดีทั้งสองด้านเลยนะครับทั้งงานประจำด้วยทั้งงานเสริมของท่านด้วยนะงานประจำนะครับท่านก็อาจจะมีข่าวดีเรื่องของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือใครทำงานที่มีคอมมิชชั่นต่างๆคอมมิชชั่นก็จะดีนะครับได้เงินเยอะนะฮะ แล้วก็ใครที่ทำงานประจำมีคอมมิชชั่นแล้วถ้าท่านทำธุรกิจส่วนตัวอีก นะครับมีงานเสริมอีกการเงินก็จะเข้าดีด้วยนะครับเรียกว่า เงินทองนี่ไหลมาเทมาเลยทีเดียวนะครับนะก็เรียกว่าเป็นความเขาเรียกว่าเป็นความสำเร็จนะครับเป็นรางวัลของคนขยันนะฮะถ้าใครที่เกิดในราศีกุมนะครับท่านขยันทำนู่นนี่นั่นอันนี้ เรียกว่ามีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงมากเลย นะ ดวงแบบนี้นะครับก็เรียกว่าดวงยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งแบบว่าขยันมันก็ยิ่งได้ตามแรงที่เราขยันเลยนะครับแบบนี้ นะฮะก็อาจจะได้ทั้งเรื่องของการเงินที่มาจากลาภลอยโชคลาภนะครับการเงินที่มาจากการงานมาจากธุรกิจต่างๆด้วยถือว่าเป็นดวงที่สุดยอดเรื่องการเงินมากๆเลยนะครับวันนี้ชาว ราศีกุมนะฮะ ใครทำงานด้านที่แบบเกี่ยวกับเป็นโรงงานนะครับท่านอาจจะเป็นเจ้าของกิจการเป็นเจ้าของโรงงาน ตรงนี้นะครับท่านจะมีออเดอร์เข้ามาเยอะการเงินท่านจะดีเรียกว่าทำกันแทบไม่ทันเลยทีเดียวนะครับแบบนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าไพ่ที่เชื่อมโยงกันกับไพ่8ไม้เท้านะครับเป็นไพ่10ไม้เท้า นะครับไพ่10ไม้เท้าเนี่ยนะครับอาจารย์จะบอกว่า ความหมายของเขาเนี่ยคืองานมันเยอะมาก นะครับงานมันเยอะจนทำแทบไม่ทันเลยทีเดียวนะครับสังเกตจากไพ่นะครับเป็นไพ่ คนที่กำลัง รวบไม้เท้าอยู่เนี่ยรวบนะออกแรงรวบ เรียกว่าถ้าชาวราศีกุมท่านใดเนี่ยทำธุรกิจนะครับนะฮะ เปิดร้านค้าขายต่างๆท่านจะมีเสน่ห์เกี่ยวกับการค้าการขายมากเลยนะครับเรียกได้ว่าท่านลูกค้าเนี่ยเดินผ่านไปผ่านมานะครับหรือว่าลูกค้าเนี่ยนะครับคิดที่จะมาทำธุรกิจอะไรกับท่านที่เป็นแนวงานของท่านเนี่ย นะฮะเขาจะนึกถึงท่านก่อนเลยนะครับแล้วก็จะมารุมมาตุ้ม มาทำธุรกิจกับท่านนี่แหละนะครับเรียกได้ว่างานเนี่ยทำแทบไม่ทันเลยนะสุดยอดมากเลยนะครับ แล้วก็ใครที่ทำงานเป็นพนักงานโรงงานหรือพนักงานประจำท่านก็จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่าได้ทำงานควบตำแหน่งนะครับได้ไปทำงานแทนคนอื่นการเงินก็จะดีตามไปด้วยนะครับได้เงิน2เท่าอะไรประมาณนี้นะ ก็เรียกว่าดีทั้งคนที่ทำงานเป็นเจ้าของธุรกิจเองเป็น เถ้าแก่ดีทั้งคนที่ทำงานเป็นทำงานประจำนะครับอันนี้ถือว่าสุดยอดมากเลยเด่นทั้งเรื่องโชคลาภเด่นทั้งเรื่องของ การเงินที่มาจากการงานและธุรกิจนะครับ เรียกว่างานเนี่ยมาแบบท่านอาจจะรู้สึกแบบเหนื่อยๆเลยก็เป็นได้แต่ว่าการเงินท่านจะเยอะนะครับอันนี้ ไพ่เด่นใบต่อไปนะครับเป็นไพ่ สามเหรียญ อันนี้คือชัดเจนมาก ชัดเจนเรื่องอะไรนะครับก็จะไปชัดเจนเรื่องของการเงินที่เป็นลาภลอย เพราะว่าไพ่สามเหรียญนะครับความหมายของเขาเนี่ยก็คือไพ่แห่งโชคลาภนะฮะไพ่ลาภลอยนะครับนะฮะ ไพ่ที่ให้ผลทางด้านการค้าขายที่ดีนะอันนี้คือความหมายของไพ่นะครับใครที่เปิดร้าน ทำธุรกิจอะไรก็ตามนะครับไม่ว่าจะค้าขายอะไรใดๆก็ตามนะครับ ท่านจะมีลูกค้าประจำเข้ามาไม่ขาดเลยนะ มีทั้งลูกค้าใหม่นะครับนะลูกค้าใหม่ก็กลายเป็นลูกค้าเก่าลูกค้าเก่าก็กลายเป็นลูกค้าประจำนะครับนะถือว่าการเงินดีแล้วก็เป็นโชคลาภถือว่าได้ลาภง่ายนะครับ ไพ่สามเหรียญนะครับถ้าเป็นเรื่องของการเงินเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเงินก้อนใหญ่ๆค้าขายก็เป็นล็อตใหญ่ๆนะครับใครที่ทำธุรกิจค้าปลีกค้าส่งนี่ถือว่าการเงินจะดีมากเลยนะครับ เรียกได้ว่าท่านอาจจะแบบ นะทำงานแทบไม่ทันเลยก็เป็นได้นะครับก็ตรงนี้ท่านก็จะต้องดูแลสุขภาพกันนิดหนึ่งนะครับนะเรียกได้ว่ามันจะอาจจะมีธุรกิจมีงานมาให้ทำแบบไม่ได้หลับได้นอนเลยก็เป็นได้นะครับนะการเงินเนี่ยสุดยอดมากเลยนะฮะเป็นการเงินลาภใหญ่นะครับเขาเรียกว่า ดวงเศรษฐีราชามหาทรัพย์ นะฮะ คือหยิบจับทำอะไรเนี่ย เป็นเงินเป็นทองครับแบบนี้เพราะว่าไพ่เดอะซันเป็นพื้นฐานดวงเนี่ยมีชื่อเสียงไพ่การเงิน3เหรียญอีก สุดยอดเรื่องการเงินมากๆเลยครับวันนี้ชาวราศีกุมนะฮะ เรียกว่าเป็นไพ่ที่เป็นดวงที่การเงินเข้าไม่ขาดลาภใหญ่เข้าเรื่อยๆนะครับนะฮะและดวงของชาวราศี กุมนะครับเขาเรียกว่าอาจจะมีลาภใหญ่แบบไม่ทันตั้งตัวเรียกได้ว่าอาจจะแบบกลายเป็นเศรษฐีแบบไม่รู้ตัวก็เป็นได้เพราะว่ามีไพ่8ดาบเข้ามาด้วยนะครับ ไพ่8ดาบนะครับคือความไม่รู้เนื้อไม่รู้ตัวนะครับเป็นแบบกระทันหันนะครับแล้ววันนี้นะครับเป็นไพ่ที่เชื่อมโยงกับไพ่เดอะซันและไพ่การเงิน3เหรียญนะครับ ท่านอาจจะได้โชคใหญ่แบบไม่ทันตั้งตัวนะครับอาจจะได้ข่าวดีเรื่องการเงินแบบไม่คิดว่าจะได้กลับได้นะฮะเป็นแบบกระทันหันนะครับไม่แน่นะครับท่านจะได้เป็นเศรษฐีลาภใหญ่แบบกระทันหันปัจจุบันทันด่วนได้นะครับนะดีไม่ดีอาจจะได้จับการเงินที่เป็นหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านก็เป็นได้นะครับนะฮะดวงการเงินโชคใหญ่แบบมาแบบไม่รู้ตัวเลยนะอันนี้ มาดูไพ่ เด่นใบต่อไปนะครับไพ่เด่นใบต่อไปนะครับเป็นแฮงแมนนะครับนะ แฮงแมนจะมีทั้งสองความหมายทั้งด้านดีและด้านร้ายนะครับตรงนี้เอาด้านดีก่อนนะฮะด้านดีนะครับ อันเนี้ยท่านจะไปเจองานที่มันแบบเยอะๆเหมือนกับว่าถ้าท่านทำธุรกิจเองเนี่ยมันจะดีอย่างหนึ่ง ท่านจะไปเจองานที่มันยากๆแต่ท่านชาร์จค่าแรงได้ เรียกว่าผลตอบแทนมันจะสูงแต่ท่านจะไปเจองานที่มันยากหน่อยนะครับนะใช้เวลาทำนานหน่อยแต่มันประสบความสำเร็จนะครับการเงินเนี่ยมันจะเข้ามานะฮะท่านมีโปรเจกต์อะไรที่มันยากๆเนี่ยท่านจะผ่านไปได้นะครับและการเงินก็จะเข้ามาในภายหลัง นะครับเป็นความอดทนที่ท่านจะต้องทำมันเป็นความยากในงานแต่ท่านก็ผ่านไปได้แต่ค่าแรงมันจะคุ้มท่านแบบเนี้ยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันที่ข้อเสียในเรื่องการเงินของชาว ราศี กุมกันบ้างนะครับ ข้อเสียในเรื่องการเงินของชาวราศีกุมนะครับนะ ท่านอาจจะต้องระวังในเรื่องของการเสียเงินในการซ่อมแซมยานพาหนะหรือว่ารถของท่าน นะครับนะระวังที่เกี่ยวกับเรื่องของการไปเฉี่ยวไปชนหรืออาจจะมีคนมาชนท้าย อะไรอย่างนี้เป็นเคราะห์นิดหนึ่งนะครับนะหรือว่าท่านอาจจะถอยไปชนอะไรบางอย่างหรือว่าไปชนฟุตบาทอาจจะมีเรื่องเสียทรัพย์บ้างเล็กๆน้อยๆนะครับท่านอาจจะมีเรื่องเสียเงินไปกับบุตรบริวารนะอาจจะมีลูกน้องหรือว่าลูกหลานนะครับมาเดือดร้อนเรื่องการเงินกับท่านมายืมเงินท่าน นะใครที่มีลูกเล็กๆนะครับทำนายว่าท่านอาจจะมี การเสียเงินที่เกี่ยวกับ ลูกป่วยไม่ค่อยสบายอะไรแบบนี้นะฮะใครที่มีสัตว์เลี้ยงท่านอาจจะมีเรื่องเสียทรัพย์ในการ ดูแลสัตว์เลี้ยงนะครับเช่นสัตว์เลี้ยงป่วยต้องพาสัตว์เลี้ยงไปโรงพยาบาลอะไรแบบนี้ได้นะครับนะ ท่านอาจจะมีเรื่องเสียเงินที่เกี่ยวกับ การซ่อมแซมที่อยู่อาศัยนะครับนะโดยเฉพาะ ระบบน้ำเสีย นะส้วมเต็มนะดูต้องไปสูบส้วมอะไรแบบนี้นะปั๊มน้ำปั๊มอะไรอย่างเงี้ยมันเสียนะครับนะ ระบบน้ำอ่างล้างจานล้างหน้ารั่วซึมต่างๆนะครับถ้าอาจจะต้องมีเสียเงินในการซ่อมแซมประเภทนี้ นะฮะ นะครับนะถ้าอาจจะมีเรื่องเสียเงินที่เกี่ยวกับญาติพี่น้องนะครับ อาจจะมีญาติพี่น้องนะครับมาหยิบยืมเงินท่านนะครับตรงนี้นะครับอาจจะได้คืนยากนะครับและต้องระวังให้ดีเลยการมีคดีความกับญาติพี่น้องในเรื่องของการเงินนะครับฉะนั้นท่านก็ ถ้ามีใครที่แบบว่าเป็นญาติพี่น้องมาหยิบยืมเงินท่านเนี่ยท่านก็ต้องดูให้ดีนะครับก็ต้องดูว่าจะให้ดีไหมเพราะว่ามันอาจจะมีปัญหากันในภายหลังได้นะครับนะ แต่ดวงการเงินถือว่าดวงการเงินเด่นๆนะครับ เด่นมาก นะ ตรงนี้ถือว่าถึงแม้จะมีเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆนะครับแต่การเงินก็ยังเด่นอยู่ดีนะครับถือว่าการเงินปีมีรายได้เข้าที่ค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าแบบนี้เรียกว่าการเงินเนี่ยเข้าหลายทาง นะครับ ไม่ว่าท่านจะทำอาชีพอะไรก็ตามแล้วท่านทำหลายอย่างเนี่ยมันก็จะได้หลายอย่างนะครับเขาเรียกว่าเป็นรางวัลของคนขยันหาตังค์แบบนี้นะครับชาวราศีกุมนะครับ งานของท่านเนี่ยท่านอาจจะได้งานที่มันยากๆหน่อยแต่ท่านประสบความสำเร็จพอประสบความสำเร็จปุ๊บท่านก็มีชื่อเสียงการเงินก็จะไหลตามมาอีกทีนะครับและส่วนท่านใดนะครับที่อยากที่จะเดินทางไปต่างประเทศนะครับวันนี้นะครับมีไพ่8ไม้เท้าขึ้นเนี่ยแล้วก็มีไพ่ขาวดีเนี่ยไพ่ เด็กถือไม้เท้านะครับไพ่เดอะซันขึ้น มีไพ่8ถ้วยขึ้นนะครับตรงนี้เนี่ยท่านอาจจะได้เดินทางไกล เดินทางต่างประเทศนะครับใครที่เล็งที่จะไปทำงานต่างประเทศอยู่ ทำนายว่าท่านก็อาจจะได้เดินทางต่างประเทศนะครับนะการงานก็จะประสบความสำเร็จนะครับนะใครที่จะทำวีซ่านะกำลังทำวีซ่าอยู่ทำนายว่าวีซ่าท่านก็จะผ่านนะครับนะ มีข้อเสียอย่างหนึ่งถ้าท่านกำลังวางแผนที่จะเดินทางไปต่างประเทศไปทำงานต่างๆท่านต้องระวังเรื่องของ การแบบปัจจุบันทันด่วนอ่ะคือแบบอยู่ดีก็ได้ข่าวว่าได้แล้วนะต้องรีบไปอะไรแบบนี้ครับนะอาจจะต้องวางแผนล่วงหน้ากันนิดนึงแต่ว่าถ้าไปแบบนี้ขึ้นเนี่ยถ้าท่าน มีโปรแกรมที่ว่าจะเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยมักจะแบบ ปัจจุบันทันด่วนนะครับหรือใครที่ เล็งที่จะย้ายจังหวัดย้ายที่ทำงานย้ายที่อยู่อาศัยอาจารย์ทำนายว่าท่านก็มีเกณฑ์จะได้ย้ายนะครับ ข้อเสียเนี่ยมีไม่มากส่วนใหญ่จะมีแต่ข้อดีข้อดีจะเยอะกว่าข้อเสียนะครับและชาวราศีกุมนะครับ สรุปนะครับ ดวงของชาว ราศีกุม ดวงราชาลาภมหาเศรษฐี ท่านอาจจะได้ลาภทรัพย์โชคใหญ่แบบกระทันหันปัจจุบันทันด่วนนะครับดวงชาวราศีกุมภ์นะครับเป็นดวงเกณฑ์อาจจะได้ลาภทรัพย์โชคใหญ่นะครับมีเกณฑ์สมหวังในเรื่องของการเงินที่ลุ้นรอคอยเอาไว้นะครับใครที่คิดจะขายที่ขายบ้านทำนายว่าจะสมหวังประสบความสำเร็จนะครับใครที่คิดจะซื้อที่ซื้อบ้านซื้อรถทำนายว่าท่านก็จะสมหวังประสบความสำเร็จนะครับใครที่รอคอยลุ้นรอคอยเรื่องของการเงินลาภใหญ่อะไรต่างๆทำนายว่าท่านก็จะมีข่าวดีมีเกณฑ์ที่จะได้ลาภทรัพย์ก้อนใหญ่ในไม่ช้านี้นะครับอาจจะเป็นลาภทรัพย์ก้อนใหญ่ที่กระทันหันปัจจุบันทันด่วน ใครที่คาดหวังเรื่องของการเงินที่เป็นเงินก้อนใหญ่ๆนะครับหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้าน ท่านก็มีเกณฑ์ที่จะได้สูงมากนะครับธุรกิจการเงินต่างๆนะครับถ้าท่านจะไปเสนอราคากับลูกค้าของท่านเนี่ย ทำนายว่า ท่านก็จะเสนอราคาผ่านนะครับใครที่ทำงานด้านการประมูลนะครับ งานด้านที่จะต้องไปเสนอราคาต่างๆอันนี้ถือว่าจะประสบความสำเร็จนะครับนะ ใครที่คาดหวังรอคอยนะครับเรื่องของการเงินลาภใหญ่ต่างๆทำนายว่าท่านก็จะได้แบบลาภใหญ่ที่แบบค่อนข้างที่จะใหญ่มากเลยนะครับเพราะว่าจะสั่นขึ้นแบบนี้นะฮะ ท่านอาจจะได้ลาภใหญ่อาจจะได้เป็นเศรษฐีหลักล้านหลักสิบล้านแบบไม่รู้ตัวเลยก็เป็นได้นะครับนะโดยนี้นะครับไม่แน่ท่านก็จะได้โชคใหญ่ อาจจะได้รางวัลที่1ก็เป็นได้นะครับ งานด้านที่เป็นธุรกิจที่แบบว่า เป็นการค้าขายนะครับไม่ว่าจะเป็นขายปลีกขายส่งหรือว่าไม่ว่าท่านจะทำการค้าใดๆก็ตามทำนายว่าการเงินดีท่านจะมีลูกค้าใหม่มีลูกค้าเก่ามีลูกค้าประจำเข้ามาใช้บริการกับท่านมาซื้อมาหามาทำธุรกิจกับท่านนะครับ ใครทำงานที่มีคอมมิชชั่น มีส่วนแบ่งส่วนต่างมีเปอร์เซ็นต์ทำนายว่าท่านก็มีเกณฑ์ที่อาจจะได้การเงินที่เข้ามาดีนะครับนะเรียกว่าการเงินเนี่ยดีมากเลยนะครับ ใครทำงานด้านการสอนการเป็นอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆทำนายว่าการเงินดีนะฮะการเป็นวิทยากรนะครับนักพูดต่างๆทำนายว่าการเงินดี นะครับดวงนี้นะครับเป็นดวงลาภทรัพย์โชคใหญ่เป็นดวงลาภลอยโชคใหญ่ที่มาแบบอาจจะไม่รู้ตัวแบบกระทันหันนะครับไม่แน่นะครับชาว ราศีกุมภ์ท่านก็อาจจะได้โชคใหญ่อาจจะได้รางวัลที่1ก็เป็นได้นะครับนะดวงการเงินนะครับถือว่าเป็นดวงลาภใหญ่ใครที่ทำงานหลายๆด้านทำนายว่าการเงินจะเข้ามา ดีทุกๆด้านเลยนะครับนะฮะ เรียกว่าอาจจะมีการเงินเข้ามาแบบ การงานแบบมาแบบเยอะๆจนทำแทบไม่ทันเลยก็เป็นได้นะครับท่านอาจจะได้การงานที่มันเป็นงานใหญ่ยากนิดนึงนะครับแต่ว่าท่านก็จะประสบความสำเร็จนะครับท่านก็จะได้ค่าแรงเยอะคุ้มกับเวลาที่เสียไปนะฮะ งานที่เกี่ยวกับเรื่องของงานโรงงานใครเป็นเจ้าของโรงงานทำนายว่าออเดอร์ท่านจะดีนะครับ การงานจะเข้ามาเยอะมากเลยนะครับ ไปทำงานประจำทำนายว่าท่านก็จะมีคอมมิชชั่นดีหรือว่าใครที่ทำงานประจำนะครับอาจจะได้ เงินเดือนขึ้นนะครับใครที่ไปสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งต่างๆทำนายว่าจะสมหวังประสบความสำเร็จนะครับนะ ดวงการเงินการงานของชาวราศีกุมนะครับเป็นดวงที่อาจจะมีลาภใหญ่แบบไม่รู้ตัวเลยก็เป็นได้นะครับนะเรียกว่าดวงราชาโชคมหาทรัพย์ลาภใหญ่เลยนะครับแบบนี้ชาว ราศี กุมนะครับ สุดยอดดวงโชคลาภนะครับวันนี้ชาวราศีกุมนะครับนะเป็นดวงเกณฑ์ที่อาจจะได้ลาภทรัพย์ใหญ่แบบไม่รู้ตัวนะครับนะ สุดยอดดวงการเงินจริงๆครับวันนี้ชาวราศีกุมนะครับเป็นดวงลาภใหญ่เป็นดวงที่อาจจะได้โชคใหญ่นะครับนะ อาจจะได้ลาภใหญ่ที่ลุ้นรอคอยมาเนิ่นนานอะไรแบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ท่านใดนะครับที่อยากที่จะไหว้บูชาขอพร กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเพื่อเป็นการเสริมดวงโชคลาภ แนะนำให้ชาวราศีกุมนะครับไหว้ขอพรกับพระพิฆเนศไหว้ขอพรกับเจ้าที่เจ้าทาง ก็จะเป็นการเสริมดวงโชคลาภให้กับชาว ราศีกุมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากท่านนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามให้กับอาจารย์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกัน ก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีมีโชคลาภทรัพย์ก้อนใหญ่ๆกันทุกๆคนเลยนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ